ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ โอ๊ะ <laughs> ตูไม่ค่อยดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อทานโทษนะครับ มีถั่วไหม
ไม่มีครับ
มีถั่วปะ
<laughs> ไม่มีครับผม
อืม มีถั่วไหม
เอ่อร้านเราไม่ได้ไม่ได้ขายถั่วครับไม่มีครับ
ไม่ได้ขายถั่วแล้วขายอะไรอ่ะ
ขายเอ่อสเปรย์กันยุงครับแล้วก็ขนมขบเคี้ยวทั่วไปครับแต่ถั่วไม่มีครับ
อ๋อ มีถั่วไหม
ถั่วไม่มีครับพี่
ไม่มีถั่วเหรอ
เอ้พี่
ไม่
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 ผมบอกกี่รอบแล้วว่ามันไม่มีถั่วถั่วไม่มี
ไม่มีถั่วใช่ไหม
ครับผม
มีถั่วไหม
ไม่มีถั่วไม่มีพี่เขาได้ยินไหมเนี่ยไม่มีดูปากผม
แล้วมีถั่วไหมล่ะ
ผมบอกว่าถั่วไม่มีไม่มีเว้ย
ไม่มีถั่วใช่ไหม
นี่ ถ้าพี่ถามคำว่ามีถั่วไหมอีกรอบหนึ่งผมว่าปืนยิงพี่แน่
มีปืนไหม
บอกว่าไม่มี